พี่จำชื่อใครไม่
อืม
นี่
ได้เนี่ยมีหน้าให้ด้วยทำมาให้
อืม อืม
เอ้ยอันนี้เขาเดี๋ยวก่อนนะ คือเขา
เขาส่งสองทีมเหรอ
<laughs> คือพี่เอ่อเล่าเล่าให้ฟังก่อนทำความเข้าใจก่อนนะ
อ่ะ ครับ
ไอ้ที่เห็นบนหน้าจอเนี่ยคือนักเตะใหม่คนเก่าที่ยังมีที่ยังต่อสัญญาเราไม่ได้เอาขึ้นมาให้
อ่า
ครับ
อ่า
อ่าดังนั้นเนี่ยมันจะมีคนเก่าที่อยู่แล้วเขาโละทิ้งเนี่ยขออนุญาตผมพูดไม่ดีไม่ใช่โละทิ้งหมดสัญญาแล้วเขาไม่ต่อ
ครับ
แยกย้ายแยกย้ายกันไป
ประกาศแยกย้ายประกาศขอบคุณไปนะครับก็คือเบื้องต้นชุดแรกเนี่ยสิบหกคนมั้ง แล้วมันมีเพิ่มอีกฉะนั้นที่เสริมมาเนี่ย ผมผมว่าถ้านับดูสักยี่สิบแล้วกัน ประมาณนั้นดูจากสายตานะประมาณยี่สิบอ่าถ้าไล่ดูอ่ะขอพี่ธงก่อน
ครับ
คอมเมนต์โดยรวมอยากพูดอะไรเมื่อเห็นเห็นภาพนี้อ่ะ
คือแน่นอนส่วนมากทีมที่ขึ้นมาจากทีสองอ่ะ
ครับ
แล้วขึ้นมาไทยลีกอ่ะ ถ้าเป้าหมายแบบเป้าหมายแบบชัดเจนเนี่ย โละ ต้องใช้คำว่าโละ ส่วนมากจะเปลี่ยนเนี่ยเนี่ยก็คือเป้าหมายเขาชัดมากเลยยิ่งย้ำว่าจะต้องติด
ครับ
top three หรืออะไรก็ตามก็ต้องโละแล้วแล้วดูแล้วว่าทาง พลังการเนี่ยมีงบมีงบประมาณสูง
อืม
ทั้งนั้นก็คือใช้นักเตะใหม่เกือบทั้งหมด
ครับ อ่ะอันพี่เบิ้ลมาบ้างครับสิ่งที่เห็นจากภาพเดียวกันกับพี่ธงครับอยากจะพูดเรื่องอะไรครับ
ตัวต่างชาติน่าติดตามนะครับแน่นอนแอนดรอสเทาเซนก็คนหนึ่งละแล้วก็พวกโมฮัมเหม็ดมาล่าอะไรพวกนี้ก็ไม่ธรรมดาใช่ไหมกามาล่าใช่ไหม
อ๋ออาบูบากากามาร่าตัวใหม่นะอ่ะ
ครับ
อ่า
ครับ
คือตัวต่างชาติเขาโอเคอยู่แล้วมีตัวอาเซียนด้วยไรฮานสจวต ลูเซโลเซกิโออากุโล
อ่าใช่
ดี
ก็
อ่า
ตัวต่างชาติน่าสนใจเพราะว่าเขาค่อนข้างฮือฮาส่วนตัวไทยเนี่ยถามว่าเอ่อฮือฮาไหมก็อาจจะไม่เท่าไหร่แต่ว่าแต่โค้ชโอ่งน่าใช้เป็นโดยเฉพาะเต่าดินโยธนสิทธิ์ศิริพลา
อืม
นะครับอันนี้เหมือนว่าเป็นลูกมือนะ
ครับ
อืม
แล้วก็อย่างพีรพัฒน์โนชยาเนี่ยอาจจะมาตอบโจทย์ด้านข้างประตูก็กิติพงษ์ภูแถวเชือกมาก็ถือว่าใช้ได้
ครับ
อืม
นะครับ
โหประตูที่ ประตูที่มาหมดเลยนะ
อืม
ประตูทำไมเยอะขนาดนั้น
ไม่ไม่เหลือไม่เหลือใครเลยมั้ง ก็ฤดูกาลที่แล้วไม่น่าเหลือใครเลยของชุดเลื่อนชั้นอ่ะ
ใช่
ครับ
เพราะถ้ามาสี่เนี่ยนะครับ
ใช่
อืม
ตัวไทยอาจจะอยู่ในระดับเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มาตรฐานแต่ว่าก็ปวีอย่างเงี้ยก็เคยทีมชาติอะเนาะ
ครับ
ครับ
สันติภาพนี่ปีที่แล้วกับชลบุรีก็ช่วยเยอะ
ครับ
นะครับณัฐวุฒิสมบัติโยธาปีที่แล้วได้เล่นสารคามคราวนี้ก็มาอยู่กับเพื่อนซีเต่าดินโยก็ก็รอดู
อืม
นะครับ
อืม
แต่
มีเจนลบอีกคน
ดูจากรายชื่อแล้วเนี่ยต่างชาติลงเต็ม
อ่าที่ยังอยู่นะอืม
ห้าบวกสอง
อ่าใช่แล้วก็อาเซียนมาเกินด้วย
เนี่ยทั้งอาเซียนเต็ม ใช่
อาเซียนนะผมนับให้เนี่ยอ่ะผมนับข้างหลังมีไรฮานนับหนึ่ง นะครับอ่าบารังก้านับสองกองหลังนะอดีตตัวบุรีรัมย์นะเดียโก้บารังก้านับสองจอร์โรเซโลนับสามนะครับเซโกอาเกโรนับสี่ฉะนั้นเขามีสี่
อืม ครับ อืม
สี่ลงได้สอง
อืม
อ่าดังนั้นเนี่ยมันก็จะมีสองคนที่นั่งแล้ว
อืม
นะครับของอาเซียนอ่าแต่ถ้าเกิดว่าในกรณีตัวต่างชาติเขาไม่เต็มเขาก็เอาอาเซียนเป็นต่างชาติได้ซึ่งต่างชาติเขามาเนี่ยทราวเซนหนึ่งเกอร์ซันสองอบูบาก้าสามมาลาโตยุก่อนเป็นสี่แล้วก็มีโอยาชุนเป็นห้า
อืม อืม
ฉะนั้น มันก็น่าจะโอ้โห
ตัวตัวพรีเมียร์กี่คนนะ
พี่เมียมีไอ้ทาวเซนกับไอ้อาบูบากากามาร่าครับ
เทาเส้น
อืม ส่วนส่วนเกอร์ซันเนี่ยก็ดีกรีก็ไม่ไม่ธรรมดาก็เล่นเคยเล่นในลีกพวกโปรตุเกสอะไรเงี้ยนะครับก็ก็ถือว่ายังยังอยู่ใน squad ของทีมชาติลักเซมเบิร์กอยู่อาจจะฮือฮาตรงนั้นอะไรเงี้ยแล้วก็อายุผมว่าเขาเ
อืม
ครับ
ขาอาจจะ อาจจะมีโอกาสที่จะด้วยวัยสามสิบอะสามสิบเอ็ดเนี่ยน่าจะดีกว่าแต่ห่างเกมพอๆกับทางแอนดรอสเทาเซนถ้าถ้าให้ผมเพิ่มประเด็นเนี่ยผมว่าโอ้ต่างชาติมันเกินนี่หว่าหก
อืม
ต่างชาติหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ต่างชาติมาหก อาเซียน รับอีกทีนะหนึ่ง
ต่างชาติมีกาไอ้กามาล่าอีก
อ๋อเจ็ดเจ็ดเจ็ด
อืม
คนไง
ขอโทษทีเจ็ดครบแล้วต่างชาติเจ็ด
เจ็ดอืมเนี่ยมาที่
อ่าต่างชาติเจ็ดลงห้านั่งสองนะครับอาเซียนนับหนึ่งนับสองนับสามนับสี่
อืม อืม
นับห้าโอ้โหอาเซียนมาห้านั่ง
ต่างชาติต่างชาติมีตัวเก่ากับไอ้
มาล่า
มาล่าอีกคนหนึ่ง
มาลา
ใช่ก็นับไปแล้วเมื่อกี้
ที่ยืมมาจากราชบุรี
ใช่ ต่างชาติเจ็ดนะครับสรุปงี้ต่างชาติเจ็ดแล้วก็ไอตัวอาเซียนอาเซียนเท่าไหร่เนี่ยหนึ่งสองที
อาเซียน
อาเซียนห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะครับอาเซียนนะครับจะห้าไงล่ะครับหกสิมีอาเกโร่เป็นมาเลเซียอีกตัวเดียวเออ นะครับหก
อืม
โหหกบวกเจ็ดใช่ไหม โหพี่อันนี้ถือว่า
ก็เต็มแม็กอย่างที่บอกกันแหละ
นี่ลงทุนแล้วเนี่ย
คือแน่นอนทุกนัดเนี่ยทุกนัดเนี่ยต่างชาติเจ็ดตัวแน่นอน
นี่พอจะมีลงทุนนะ
ดังนั้นพอเช็คไปเช็คมาตัวก็ใช้ได้เหมือนกันนะเพราะว่าใช้คนไทยนี่แค่สี่คนจริงๆอืมสี่คนจริง
ใช่ แล้วจะ
ประตูคนไทยแน่ๆ
โอ้
ๆมีคนไทยแน่นอน
เพราะไม่มีต่างชาติ
แล้วผู้เล่นสามเนี่ยก็โน้ตชัยยา
อืม
เออปวีก็จะครบแล้วนะก็ตัวก็ใช้ได้นะ
เผลอๆว่าวีนั่งด้วยพี่ ถูกป่ะเซนเตอร์น่าจะเนี่ยเมดี้ทารับเนี่ยใช่ไหม
เขาอาจจะเติมแนวรุกแล้วก็เป็นเป็นเป็นโควต้าคนไทยเพราะโควต้าคนไทยต้องยอมรับว่า ไม่ใช่ไม่ได้ตัว top top
อืม
อย่างปวีก็ถือว่าอ่ะตัวท็อป
จริงๆยังไม่เห็นภาพเลยนะว่าเขาจะเล่นระบบไหนพี่ธง
พอพอทราบ
พี่พี่พูดเลยเลยไหมอันนี้อันนี้อาจจะไม่ใช่ความลับนะเพราะจะเตะแล้วไม่เป็นไรเขาจะเล่นสามใช่ไหม
พอพูดได้ น่าจะเล่นสี่นะ
รอพี่โอ่งเนี่ยนะ
น่าจะเล่นสี่ครับ
ปีที่แล้วเซ็นเตอร์เขาใช้คนไทยแต่ว่าชื่อไม่ได้ดังไม่ใช่เหรอ
ครับน่าจะเล่นสี่
อ่าใช่ใช่พี่
ใช่ป่ะ
แล้วมีตัวบราซิลตัวไงที่ไม่ได้ไปไม่ได้ไปต่อ
แล้วแนวรุกก็มีเกษมกุลวิไลคนหนึ่ง
กฤษณะใช่
อ่า
คือง่ายเท่าที่เช็คมาเนี่ย เอ่อประเมินเนี่ยข้างหลังเนี่ย back four เนี่ย back four เนี่ยเซนเตอร์เนี่ยเป็นต่างชาติคนหนึ่ง แล้วก็เป็นไทยสามประตูหนึ่ง คนไทยอยู่ข้างล่างกลางขึ้นไปข้างบนเนี่ยต่างชาติ
อ๋อ พี่ธงอ่านอ่านไว้อย่างนั้น
อ่านวันนั้น
อ่าเพราะคนนะคาดการณ์ว่าจะเล่นหลังสามพี่พี่เบิ้ล
อืม
คิดว่าพี่โอ่งจะเป็นหลังสาม
อืม
เพราะคราวนี้ณณตอนนี้นะถ้าภาพนั้นที่พี่ธงบอกเนี่ยอันนี้อันนี้ผมแลกเปลี่ยนอะไรกันตามข้อมูลผมก็ไปประกอบกันคุณผู้ชมก็ลองไปฟังกันดูณตอนนี้ข้างบนเนี่ย อัดเต็มยังไม่ได้เพราะแอนดรอสเทาเซนยังไม่ได้ซ้อม
อืม
หมายถึงว่าณวันนั้นที่มีประเด็นนะเรื่องผ้าเช็ดตัวอะไรก็ว่าไปไม่เกี่ยวกันละประเด็นคือยังไม่ได้ซ้อมแบบเต็มๆหรือถ้าเกิดซ้อมเต็มปุ๊บยังไงก็ยังร่างกายก็ยังไม่ได้ห่างเกมไปนานเกอร์ซันก็ก็ประมาณหนึ่งเพราะว่าถ้าเอาจริงเพิ่งชูเสื้อกันมาเนี่ยเพิ่งชูเสื้อกันมาประมาณ
ครับ ครับ
สองสาม อาทิตย์ที่แล้วนะครับ
เพิ่ง เพิ่งกระทยอยกันมากระจัดกระจายกัน
อ่า
ครับ
มา
ผมว่าผมชอบอาเซียน
อาเซียนดี
ของพลังการมากกว่าเห็นไหม
เอาเส้นดีมากเนี่ยเนี่ยเนี่ยเอลเกโลไลฮานจวนเนี่ยการันตีของดี
อืม
ดี
ลูเซโร่ก็ไม่แย่
บาดันก้าก็ได้
อ่า
ของดี
ใช่ใช่
เขาได้ของดีนะ ก็ยังว่าถึงอ่ะ
อัน อืมอืมช่วงแรกผมว่าเป็นด้วยพี่ธงไทยแล้วก็มีอาเซียนที่มาก่อนไง
น่าเป็น
อืม
ก็จะประคองไปก่อนแต่อุ่นเครื่องก็ขออนุญาตตามตรงนะก็ก็มีโดนเยอะอยู่เหมือนกัน
ไม่ค่อยได้เยอะ
ไม่ค่อยดีอันนี้อันนี้พูดเพื่อความหวังดี
นัดนัดล่าสุดนี่อุ่นกับสาครนะ ชนะสองหนึ่ง
ใช่สุดสัปดาห์
ชนะสองหนึ่ง
ใช่ครับ
ก็ก็ เอาการอยู่นะ
ก็น่าเป็นห่วงโค้ชโอ่ง
น่าเป็นห่วงนะ
อืม
เพราะว่าผู้ใหญ่ตั้งเป้าอันดับสามเลย
ในแถลงข่าวที่เปิดตัวเนาะ
ตั้งเป้าแบบตั้งเป้าสูง
แล้วก็สามเกมแรกจบสามพูดขำๆหรือจริงไม่รู้จบสามเกมแรกจะขึ้นจ่าฝูง
ขอเป็นจ่าฝูง
แต่ดูโปรแกรมแล้วนี่โหดมากเลยนะ
อืม
โปรแกรมนัดแรกไปเยือนราชบุรีในบ้านราชบุรีผมบอกว่าไม่ใช่หมูหมูนะนี่คือทีมระดับท็อปของประเทศ
อ่าอ่า
ไม่ง่ายหรอกพี่
แล้วนัดที่สองเจอแบงคอก
เออใช่
แล้วก็ในบ้านนะแต่เล่นราชบุรี
อืม
อืม
นัดที่สามเยือนเมืองทองสามนัดจะได้กี่แต้ม
ครับก็จะเป็นจ่าฝูงก็จะเป็นจ่าฝูง
เอาตรงๆก่อน
เขาบอก
อืม
โหดมากสามนัดโปรแกรมโหดมาก
อยุธยาจริงๆตอนแรกเหมือนเสริมไม่เยอะนะพี่เบิร์นะ
ครับ
พอได้นะ
อันนี้คืออ่ามีละอิรฟานดอเลาะเนาะ
อ่าเพิ่งใส่มาให้เลยครับวันวันนี้เลย
นี่ก็เพิ่งมา
ครับ
อืม
เพิ่งมา
ใช่เพราะจริงๆมันมีตัวไอ้นี่เนี่ยมันเป็นที่มาเป็นบราซิลไง
อืม
คู่มันเป็นบราซิลคู่ใช่ป่ะล่ะแต่ข้างหน้าเนี่ยข้างหน้าเป็นตัวนี้ใช่เนสเตอร์เนี่ย
ครับ เอาตรงๆว่าก็ ก็รวมตัวไม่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 เยอะนะ
ครับ
เพราะว่าเอาตรงๆเลยก็เพิ่งอุ่นกับพี่ไป
เขาซ้อมประมาณสัก เขาซ้อมเดือนครึ่งใช่ไหม
ใช่ซ้อมซ้อมไม่เยอะซ้อมไม่เยอะซ้อมไม่เยอะแต่
อืมอืม
แนวทางการเล่นน่าสนใจนะ หลายคนมองว่าเขาถึงแบบเขาจะแพ้บุรีรัมย์อุ่นเครื่องนะดูแล้วมุดเงินเงินไม่เยอะแต่แนวทางการเล่นก็น่าสนใจ
อืม
น่าสนใจน่าสนใจ
เขาก็เป็นอย่างนี้ตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วแล้วไม่ใช่เหรอ
ครับปีแล้วฤดูกาล
เพราะว่าตัวดังเขาไม่เยอะ
ไม่เยอะแต่เขาผลงานดีวิธีการก็ดี
โค้ชกัตเนี่ย
อืมใช่โค้ชการทำบอลถามโค้ชหลายคนก็บอกว่าใช่อย่างที่พี่ธงพูดว่าทำบอลแล้วมีมีรูปแบบ
วิธีการก็ดี มีวิธีการชัดเจน
วิธีการที่ที่น่าสนใจนะครับแต่ว่าด้วยคุณภาพตอนนี้เขาก็ ต่อตัวหลักไปไปไม่กี่คนนะครับแล้วก็ช่วงแรกเนี่ยอาจจะมีปัญหาหน่อยคือผมถามมา สัปดาห์แรกมั้งหรือเกือบสองอาทิตย์อะซ้อมเพียงแค่สิบสองคนก็คือมีตัวเก่าแล้วก็ตัวใหม่มาคราวนี้ไอ้ตรงนั้นเนี่ยมันทำอะไรไม่ได้เพราะมันซ้อมสิบสองคนมันจะไปลงรายละเอียดก็ไม่ได้จะไปอุ่นเครื่องกับชาวบ้านเขาก็ไม่ได้มันจะเสียเวลาตรงนั้นทิ้งไปเพื่อทำร่างกายแล้วก็ตัวหลังมาเนี่ย
อืม ใช่ ครับ
บางคนก็บางคนก็อาจจะห่างเกมไปบางคนก็มีเกมมาบ้างจากสโมสรที่ที่ย้ายมา
ครับ
ก็ถ้าถ้าโดยภาพใหญ่คือผมว่า ผมว่าห้า ห้าเกมแรกอะถ้าถ้าชุดสิบเอ็ดตัวจริงลงลงได้ผมคิดภาพเหมือนตอนลำปางเลื่อนชั้นขึ้นมา
อืม
แต่ว่าจะดีสักประมาณ สองสาม เกมนี่ขอพูดตรงๆนะแฟนอยุธยาไม่ไม่ไม่ว่ากันคือมันจะเป็นมันจะเป็นคลาสฟุตบอลมันจะเป็นแบบนั้นแต่ว่าเป็นฟุตบอลที่มีรูปแบบแต่เพียงแค่ว่ามันอาจจะไม่เหมือนยุคไม่เหมือนลำปางที่ว่าลำปางมันขึ้นมาพร้อมกัน
ครับ ครับ
ทีมเวิร์กมันดีอันเนี้ยต้องมาดูว่าจูนแล้วจูนได้ไหม
อืม
อืม
คือในภาพเนี่ยจะเป็นตัวหลักยังไม่เยอะ
ครับ
ยังไม่เยอะก็คงจะใช้โครงเก่าๆใช้โครงเก่าแล้วก็
เออผมก็เชื่อพี่นะ
วิธีการเล่นก็ต่อยอดจากปีที่แล้ว
ครับ
ครับ
อืม อิรฟานนี่จะต้องกลางไหมพี่เบิ้ลท่านจะมาแล้ว
น่าจะมั้ง
เนาะ
กลางกลางกลางเพราะว่าแบ็กซ้ายมีสองคนแล้ว
น่าจะน่าน่าจะกลางแหละ ครับ
วัฒนา วัฒนากรสวัสดิ์ละครแล้วก็กัปตันอีกคนหนึ่ง
เอออยุธยานะเป็นหนึ่งทีมที่น่าสนใจ
เอาแค่ไม่ตกชั้นพอ
นะครับ
ไม่ตกชั้นถือว่าสำเร็จ
เอออันนี้ไม่ต้องโลกสวยนะครับ
ครับ
ครับไม่ตกชั้นถือ
อันนี้ผม
ตามความเป็นจริง
สำเร็จแล้ว ต้องต้องต้องให้กำลังใจ
ผมว่าชัดเจน
คือตัวแบบนี้ขึ้นชั้นมาแบบนี้แล้วอยู่ได้นี่ก็เก่งแล้วนะ
ครับ โคตรเก่งอืม
อ่ะพูดกันตรงๆนะ
ใช่แล้วก็ถ้าตกชั้นก็ผมว่าแฟนบอลก็เชียร์ให้สนุก
ครับ
แล้วก็อย่าไปอย่าคืออย่าไปด่าเขาว่าเฮ้ยมันแบบมันเล่นได้เท่านี้อะไรเงี้ย
ครับ
ครับ
ผมผมว่าเขาคงสู้ด้วยวิธีการของเขาแต่สุดท้ายแล้วเนี่ย ผมว่ามันจะไปห่างกันตอนที่สควอตทีมมันมันเริ่มล้า
ใช่ใช่
ยืนระยะเขาเรียกว่ายืนระยะ
มันเริ่มล้า
ยืนระยะ
อืมก็จะเป็นปัญหาอยู่แล้วสำหรับทีมขออนุญาตรายการเป็นทีมระดับกลางๆเล็กๆที่เม็ดเงินไม่ได้ไม่ได้เยอะแล้ว
ครับ
ครับ
ก็เรื่องเดียวที่จะทำให้ทีมมันเดินต่อได้ ขอให้เงินเดือนมันแบบไม่ไม่สะดุด
ครับ
อย่างน้อยกำลังใจผู้เล่นมันโฟกัสซ้อมได้เนี่ยผมว่ามันก็จะมีแรงฮึดกลับมานะครับ ประสบการณ์ไม่มีแต่ว่าตัวผู้เล่นก็มีพวกไทยลีกอยู่ ช่วยประคองได้แล้วกัน
ครับ
อืม
นะครับอ่านี่คืออยุธยานะครับ
ฉลามชน
อ่าพี่เบิ้ลลุยนะครับภาพใหญ่ๆชลบุรี
เอาว่าตัวเก่าแทบจะไม่เหลือครับ
นี่คนอืม
ต่างชาติไปหมด
อืม
ต่างชาติไปหมดถ้าเอาจากในเกมล่าสุดที่เล่นก็คู่เซนเตอร์ก็เป็นคู่นั่นแหละจอร์จกับณัฐพงศ์
อืม
นะครับแบ็คขวาสันติภาพลงเลย
ครับ
คู่นี้แหละ
อ่าลงเลยเอ๊ะแบ็คซ้ายแบ็คซ้ายเป็นใครวะ
ไม่หลุดจากนี้ ทาพินัท back four ชุดนี้
อ่าแบ็คซ้ายเป็นไทเปนัทแบ็คซ้ายเป็นไทเปนัท
ไม่หลุดแน่นอนชุดนี้เลย
ตรงกลางเนี่ยยังเถียงกันอยู่ปฐมชัยกับณัฐนันท์
อืม
ไอ้เจ้าฟุกเนี่ย
อืม
ครับ
นะครับแต่ว่าเขาบอกว่าปฐมชัยเก๋ากว่า
จะบุ๊ก
ก็ก็เลยได้เล่น
อืมอืม
นะครับแล้วก็มีกิกี้เลเนเลสที่อาจจะต้องปรับนิดนึงเลสลี่ก็เป็นตัวเลือกนะไม่ใช่ตัวหลัก
อืม ตัวเลือกตัวเลือก
อ่าใช่เอาเป็นตัวสแปร์
อ่า คืออย่างข้างบนเนี่ยอูเคอร์เนี่ยก็ คนก็ยังถามเยอะนะเพราะตอนอยู่สุพรรณมันยิงเยอะแต่ว่ามันมันมันเป็นลีกรองไง
ยัง ยังยังยัง
ใช่
เออซึ่งวันนั้นลงก็ยังเฉยๆใช่ไหม
ก็ต้องรอเนี่ย
อ่าโบลิงกีเนี่ยมีปัญหาเรื่องสภาพร่างกายแน่เพราะเพิ่งมา
เขาเล่นหน้าประตูเอง อืมอืม
เพิ่งมาเลยใช่
ส่วนอีซ่าเนี่ยก็โอเคใช้ได้เกคูล่าเนี่ยเขามีความเร็วอยู่แล้ว
อืม
อ่า
นะครับแต่ว่าตัวที่หลายคนจับตามองก็น่าจะเป็นเควินเนี่ย เควินอิกนาซิโอ
อืมอ่ะเควินกลางอ่ะ
โอเคโอเค
เด็กของดิโอโก้หลุยส์ซันโตนะ
อืม
ใช่
อันนี้อาจจะคนอาจจะมองเยอะหน่อย
อืม
ดูฮือฮาหน่อยนะ
ดูฮือฮาหน่อย
เกมเกมที่อุ่นกับบางกอกเนี่ยโอ้ฮือฮานะแต่พอเกมที่มาเจอกับกับอุทัยเนี่ยพี่มีความรู้สึกว่า
ครับ
ยังต้องปรับอยู่พอสมควร
คือประมาณว่าเขา เขาอยู่ตรงไหนดีวะ
อยู่กลาง
อยู่กลาง
เบอร์สิบใช่ไหมพี่จะพี่จะถามตำแหน่งใช่ไหมอ่า
อ่าแต่ว่าประมาณคือเขาอยู่กลางแต่ว่าบางทีเขาก็ลงไปต่ำมากอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เพราะเพราะว่าระบบที่ที่ที่จัดมาเนี่ยก๊อฟไง เขาเล่นที่สองสามหนึ่งก๊อฟ
ใช่ข้างหน้ามีอดิศักดิ์
อดิศักดิ์ไกรสอน
ไปเป็นเบอร์สิบอย่างเควินเนี่ยเป็นเบอร์แปด
อ๋อ
อืม
อ่า
อ่าเป็นเบอร์แปดซึ่งเควินเนี่ยเบอร์แปดที่ปะทะไม่ได้
อืม
ที่ปะทะไม่ได้เลยใช้คำว่าที่จะตันกับ
อืม
กับกับคู่ต่อสู้ตรงแดนกลางเขาไม่ใช่สไตล์นั้น
ครับ ครับ
คือตำแหน่งเขาน่าจะเป็นเบอร์สิบ
อืม
อ่าแต่ต้องมันมีชาญรงค์มีก๊อฟอยู่
แต่แต่เพียงเพียงแค่ว่าหนึ่งชายลงยังเล่นไม่ได้ยังไม่
ชนะลงเกมแรกเล่นไม่ได้ อืม
อืม
สมบูรณ์ใช่ไหมมันก็เลยเป็นภาพที่อาจจะพี่ตรงจะบอกว่าอาจจะเป็นภาพที่เอาเอาไว้ซ่อมเพื่อเพื่อโปะแผลก่อนแต่
ครับ
อืม
เขาอาจจะหลอกก็ได้นะ
อืม
อาจจะเอาเควินมาเป็นเบอร์เบอร์สิบก็ได้นะ
มันเป็นไม่ได้
ใช่ไหม
ผมว่าเขาเป็นเบอร์สิบ
ใช่เพราะตำแหน่งเขาคือเบอร์สิบคือตำแหน่งเขา
ต้องเบอร์สิบต้องเบอร์สิบ
ผมว่าเขาเป็นเบอร์สิบ
คืออย่างนี้สไตล์การเล่นเขาเหมือนอ่าจีดี้คันยุคถ้าจำได้สมัย
อืมใช่
อืม
สมัยคันยุค
นึกภาพออกเลยจีดี้คันยุควันนั้นน่ะนั่งดูนึกอยู่ใช่
เนี่ยคือคันยุคมันจะไปทั่วเลยแล้วก็ก็เอาจริงถ้าเป็นเนี่ยล่าสุดพวกเนี้ยไอ้ฟอเรนเวียสเงี้ย
ใช่ อืม
คือมันจะไปทั่วเลยแต่ว่าบอลมันต้องแบบไปรับบอลมาแล้วมันต้องออกบอลซึ่งตรงเนี้ย
อืม อืม
ที่พี่ธงบอกเลยว่าถ้ามันเจอลูกหนักๆไปเนี่ยถ้าเจ็บขึ้นมาเนี่ยยุ่งแต่ต้องมีตัวไปช่วยไอ้ตัวพวกตัวรับต้องช่วย
อืม ครับ
ครับ ก็
อืม
หลักๆก็คือดูจากหลายเกมในปฐมชัยเป็นตัวเลือก อย่างบุ๊กเนี่ยกลายเป็นตัวรอง
ใช่ อืม
อ่าเป็นตัวรอง
อืมอืม
ประตูก็ประตูตัวนี้ดีนะเขาบอกดี
อ่าตัวนี้แหละ
อ้าวเควินเรดี
ได้แชมป์ที่อินโดมา
ใช่
เนี่ยเดเมโดซ่าลงแน่นอน
อ่าตัวนี้เป็นตัวหลัก
กับทีมชาติ ฟิลิปปินส์ก็มือหนึ่งล่าสุดที่เราเจอเขานั่นแหละครับในอาเซียนครับเอ่ออโบ
ใช่
เอ่ออโบอิซ่าก็
ปีกซ้าย
ก็ใช่อโบอิซ่าก็พี่น้องกับโมอิซ่าของอุทัยนั่นแหละก็ได้ลงดวลกันแล้ว
ปีกขวา
คนพี่ชื่ออะไรนะ
มะ
โม
โมโมฮัมเหม็ดอีซ่า
โมฮัมเหม็ดคนนี้คืออบูบากาอาโบ
อ่า อาโบ อ่า อาโบอิซ่าใช่ครับ
โบลินกีเนี่ยมีคนบอกว่ามาถึงก็มาถึงแล้วนะครับแต่ว่าสภาพร่างกายเนี่ย ไม่รู้ว่ายังไงคือเขามีปัญหาเขาทำวีซ่าเขาเข้าประเทศไม่ได้
อืม
ใช่
เขาก็เลยเพิ่งมาแต่ว่าโอเคระหว่างนั้นเนี่ยโค้ชฟิตเนสเขาให้โปรแกรมไปอยู่แล้วแต่ไอการให้โปรแกรมฟิตเนสทำเองกับมาซ้อมนี่มันมันน่าจะไม่ได้ไม่ไม่ค่อยอันนี้ใช่ไหม
เออพี่เล่าให้ฟังหน่อย
ถ้าตั้งเป้าไว้ร้อยนะคาดหวังได้ประมาณสามสิบ
ต่อให้ทำถึงนะ
เออ
ไม่ถึง
อ่า
มันไม่มีทางบังคับตัวเองได้
อ๋อ
อืม
ไม่ถึง
อืม
นอกจากวินัยจริงๆก็โอเคมันมันยากจริงแล้ว คือจะวัด heart rate วัดอะไรเนี่ยจะ มันไม่เหมือนกับซ้อมฟุตบอลจริงในสนามมาแล้วยังไงก็ต้องปรับไม่มี
อืม
ใช่ไหม
ทางมาไม่มีไม่มีทาง
โหแสดงว่าพี่จะบอกพี่โตจะบอกว่าสามเกมแรกแล้วเบรกเบรกฟีฟ่าเดือนกันยาเนี่ยเลยเจอทีหลังเลยโบลิงกิ
อ่า อ่า
กำลังสวย
ใช่พี่ก็
ไม่งั้นเจ็บนะ
พี่ก็มองว่ามานั้นแหละ
ไม่งั้นเดี๋ยวมาใช่ใช่เพราะ
กำลังสวย
แล้วไม่รู้ว่าสภาพร่างกายเป็นยังไงด้วย
ว่า อ่าแต่ว่าเขามีใบใบผมถามแล้วมีใบพงใบแพทย์ตรวจอะไรก็คือมั่นใจว่ากลับมาได้อะไรเงี้ยนะฮะ
อืม ไม่ไม่พบไม่เจอ
นะฮะ
ไม่เจอนะ
ไม่ไม่เจอไม่เจอไม่
ไม่ไม่เจอโรค
ไม่เจอหมอ <laughs> ไม่ใช่
<laughs>
รอเล่นอันนี้มาจริงมาจริงเขาอันนี้เขายืนยันเพราะว่าเขาตรวจของทีมแพทย์ของบอสบดีน่าที่ที่เซอร์เบียเลยนะครับ
โอ้ย
แต่ผมสงสัยอูเคอร์เนี่ยตอนอยู่ทีสองยิงเยอะเนี่ยแล้วดูแล้วเป็นไงบ้าง
คือดูมาสองเกมเนี่ย กับกายนะ เลสลี่เนี่ย เล่นกลางนะแต่โค้ชโจไปเล่นหน้านะถ้าเปลี่ยนลงมาเลสลี่เก็บบอลได้มากกว่าอูเคย
เอางี้อูเคอร์ไม่ใช่หน้าเป้าแล้วกัน
เออ
อูเคอร์ต้องเล่นนู่น
เออ
เล่นแต่ว่าพอเขาไปใช้เนี่ยผมก็ก็จะบอกพี่ธงว่าแสดงว่าเขาแค่รอโบลิงกิ
อืม
แต่
อืม
รอ
มันแต่มันทรมานนะถ้าใช้อูเคอร์เล่นแบบเนี้ยมันเสียอ่ะผมบอกแล้วมันเสียของอูเคอร์เล่นด้านข้าง
รอบริกิ
ใช่
อืม
เพราะมันฉีกแต่มาด้านข้าง
เพราะดู ดูวันนั้นแล้วก็เฉยๆนะ
อ่ามันกลายเป็นเฉยๆเลยทั้งจริงอ่ะมันจริงไม่ใช่ไม่ดีนะผมว่ามันดีแต่ว่าไปใช้
อืม
ผมว่าเขาก็ยังต้องรออ่ะ
เขาหันหลังเล่นกับคู่ต่อสู้รับแรงกดดันกับเซนเตอร์พวกนี้ยังไม่ได้
อืม
เออ
เออยังพลิกยังเอาชนะเพื่อนไม่ได้
แต่ถ้าเขาหันหน้าได้เนี่ย
เออ
ใช่อันตรายนะครับ